สวัสดีครับ ตอนนี้ตอนกลับนะครับเราจะ แวะชมตลาดปอยเปต ไปดูกันว่าที่นี่เขามีของขายอะไรบ้าง ตลาดปอยเปตเป็นตลาดสด นี่ก็ร้านขายผัก คล้ายๆของบ้านเรา ขายเนื้อหมู เนื้อแดดเดียว ปลา ให้เป็นตลาดเย็น น้อยนา คนเยอะเนาะ แม่ค้ากำลังล้างไข่เป็ด นู่นเสียงรถพยาบาล ตรงนี้ใกล้จะถึงหน้าด่านแล้วนะครับ ตลาดเนี่ยขายของ ก็ขายเยอะอยู่ ของสดก็มีแต่น่าจะเป็นตลาดเช้าด้านในนู้นไม่มีแม่ค้าเลย เป็นขายเนื้ออย่างนี้เยอะ อันนี้ขายของทะเลสด กบหรือเขียดก็ไม่รู้ ตลาดสดตลาดสด อืม เอา โอเค ตลาดปอยเปตนะครับตลาดปอยเปต นี่ก็จะเป็นหอยต้ม หอยต้ม
หอยต้ม
<laughs> หอยต้มนี่เราน่าจะกินได้แต่หอยตากแดดนี่ไม่เคยกิน ครับเดี๋ยวเราก็จะไปหน้าด่าน เพื่อยื่นเอกสารเอารถเราออก ข้ามไปฝั่งไทยกันแล้วนะครับ รถวิ่งจากเสียมเรียบ มาปอยเปตใช้เวลาวิ่งประมาณสามชั่วโมงนะครับ โอเคครับ ดู YouTube อะไรมันวะ นี่คาสิโนป้าย แดนคาสิโน มันจอดเสียบอย่างเงี้ย ก็เป็นอันว่าจบทริปขับรถเที่ยวเสียมเรียบนะครับ สามวันสองคืนที่เราอยู่ที่กัมพูชานะครับ ก็พาทุกๆท่านได้ชมสถานที่ท่องเที่ยวของเสียมเรียบไปด้วยกันนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวเราไปทำเอกสารเอารถเราออกนะครับ เพื่อกลับไปยังประเทศไทย ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมสำหรับคลิปต่อไปเราจะไปที่ไหนโปรดติดตามนะครับสำหรับวันนี้กินเที่ยวกับอ๊อตเหมียวทัวร์ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ